สวัสดีครับเพื่อนแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาชมครูจ้ำทาบกิ่งต้นไทรกันหน่อยนี่ นะครับเอาเฉพาะเรื่องนี้โดยตรงเลยกันแล้วกัน นะใบเดิมๆไม่ชอบนะครับ
อ่าอ่าอ่า
นะครับชอบใบแบบเนี้ยนี่คือใบเดิมๆเขา
ใช่ใช่
นี่ครับทาบเลย แหวกเข้าไปใช่ไหมแหวกเปลือกแล้วก็เสียบเข้าไปครูจ้ำ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็พันเอา
อืม
พัน แล้วก็เอา ฟิล์มใส
ใช่ใช่
พันเก็บความชื้นอีกทีนึง
ใช่
เนี่ยครับผ่าประมาณแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ main idea นี่ไม่ได้ให้ดูการทาบกิ่งเป็นหลักนะครับให้ดูทรงไม้ <laughs> ให้ดูทรงไม้เพราะทาบกิ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนทำเป็นนะครับทำเป็น
เออเออใช่ใช่ใช่
นะครับแต่เพียงแต่ว่าคือมันต้องใช้เวลาแล้วก็ จะพูดว่ายังไงดี ต้องใช้ความ ขยันเข้าแลกด้วยนะครับเนี่ย
เออเออเออ
การที่เราจะมาทาบกิ่งไอ้นู้นกิ่งไอ้นี่กิ่งไอ้นั่นกิ่งอ่ะเป็นเต้าเต้าเต้ากิ่งรับไว้หมดแล้วนะครับแล้วเสร็จแล้วเราจะเอาเราต้องการใบแบบนี้นะครับแหกเข้าไปนู่นแหกนะครับแหกเข้าไปนู่นครับแหก เห็นไหมครับ
มันยังไงอ่ะ
แหกเข้าไป
มันต้องทำอ่ะ อยากสวยอะนะ
อยากสวยก็ต้องทำให้แหกเข้าไป
อืม
แหกเข้าไปนะครับเสียบมับเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้
อืม
นะครับหลายๆคนทำเป็นอยู่นะครับ
เออ
เนี่ยครับ นะแต่ว่านะครับอย่างที่ผมบอกครับก็คือนอกจากทำเป็นแล้วมันต้องบวกความขยันด้วย
<laughs>
บวกขี้เกียจขี้เกียจมันก็ไม่ได้นะครับเนี่ยพัน นะครับ
โอ้
นี่นะครับสายแบบใบแบบนี้นะครับที่เราต้องการกันที่เราต้องการ นี่ส่วนใหญ่ลุงจ้ำอันนี้ก็ทาบไปแล้วนี่
ห้าม
ทาบไปแล้วติดแล้ว
เออ
อันนี้ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
<laughs> อันเดียวเอาใหม่
เอาใหม่
<laughs> แต่อันนี้ติดแล้วนะครับ
เกี่ยว
50-50ไม่ได้ลุงจ้ำ
มันเกี่ยวกับร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้
ลองอีกทีลองอีกที
แต่ว่าไอ้สายแบบนี้ผมเคยทาบมันติดยากอ่ะ
อืมอืม
ผมไม่ได้ทาบแบบนี้ผมเอาต้นมาแปะกันเลย
เออ
มันก็ยังไม่ค่อยจะติด จริงๆไอ้ไม้แบบนี้มันน่าจะติดง่ายลุงจำเนาะ
เออเออเออ
แค่มาแปะๆกันน่าจะติดแล้ว ดันติดยาก โดยธรรมชาติเขาล่าอากาศห้อยมามันยังติดกันเลย
นี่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  คนจีนเขาเรียกใบเนี่ยมันเป็น ชื่อเป็นไทรไทย คนจีนนะคนจีนเรียกไทรไทย
ใจไทย ครับ นะ ไหนคนก็ยังมีคนถามผมเหมือนกันนะครับ ว่าใส่อะไร ผมก็พูดเหมือนคุณเจ้าเขาเรียกใส่ไทย แต่ไอ้ใส่ต้นไทรที่เขาเอาผ้าสามสีมาปลูกแล้วตุ๊กตาไปแขวนมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆคนละอย่างกันนี่อีกอย่างนึง พอดีอ๋อมันมีต้นใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเพื่อนๆดูต้นใหญ่
มัน
นี่ครับ เป็นไทรที่ คือผมกับครูจ้ำชอบนะ คนอื่นจะชอบหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับ เนี่ยต้นนี้ต้นแม่มัน เนี่ยครับ เนี่ยต้นแม่มัน เนี่ยใบมันจะเป็นแบบเนี้ย นี่ เนี่ยต้นแม่มัน ใบมันจะเป็นแบบนี้
มัน มี
<coughs> ผิวต้นก็ไม่ค่อยได้มี ความโดดเด่นอะไรนะครับ ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากมาย แต่เพียงแต่ว่าเราชอบใบเขา ใบเขาเป็นเงา เ
เปลือกต่อเปลือกนะ
ป็นเงาแล้วก็มันดี แล้วก็ออกแนวกลมๆสวยๆ
ปกติเขาจะเอาแค่เปลือกนะ
นะครับสวยๆคือใบไซคือใบเดิมมันไม่สวยเราไม่ค่อยชอบ นี่คุณจ้าเอามาลงกระถางเนี่ยเอามาทาบเอามาแปะ เนี่ยผมก็ใช้วิธีนี้อยู่นะครับเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยดึงกิ่งขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาแปะ เนี่ย ซัดกันปิ้นอย่างนี้เลยเอาเดี๋ยวดู แต่จริงๆถ้าเป็นเพมหน้าติดแล้วนะเนี่ย ถ้าเป็นไม้อย่างตะโกผมก็เคยทำแบบเนี้ยตะโกก็ติดแล้วเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยผมเคยทาบแปะแบบนี้เลยเนี่ยตะโกนะตะโกก็ติด แต่ไอ้ไทรชนิดเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นไทรจีนเนี่ย ผมเดานะ ต้นนี้น่าจะเป็นไทรจีนดูจากโคนรูปร่างรูปทรงแล้วเนี่ยนะ
เม้ง
ครับ
คอมเมนต์ไปที่ว่า ไอ้ ทาบเนี่ยเดือนไหนที่มันติดดีที่สุด
อ๋อ นะครับต้นนี้น่าจะเป็นไทรจีนแล้วกูจำเอาออก เอาใบเดิมออกแล้วต้องการเอาไทรชนิดเนี้ย เอามาเสียบ แล้วเพื่อนๆได้ชมคลิปผม ครูจ้ำฝากถามมาว่า <laughs> ครูจ้ำฝากถามมาว่าการที่เราจะทาบกิ่งกันแบบเนี้ยหรือแบบที่ครูจ้ำกำลังจะทำแหกเข้าไปแล้วก็เสียบฟวบเข้าไปเนี่ย นะครับก็คือจะทำช่วงไหนดีที่สุด นะเพราะว่าที่ครูจ้ำทำมันมีเป็นมีตายมันไม่ติดตลอดนะ <coughs> พอเสียบไปตายเอาต้องมาเสียบใหม่อีกแล้วแล้วบางทีพอเสียบเข้าไปเนี่ยแผลมันก็จะไม่หายด้วยไงเพราะแผลมันไม่หายไอ้เต้ากิ่งที่เราเหลือมันจะกุดไปเรื่อยๆ <laughs> มันจะไม่มีที่ให้เราทาบแบบประมาณนี้ครูจ้ำเขาก็เลยฝากถามมาว่า
เออ
เราจะทาบช่วงเวลาไหน
เออ
ช่วงเดือนอะไรดีที่สุดแต่ถ้าเกิดจะให้ผมตอบตอนนี้ผมเดานะผมเดาเอาหน้าฝน <laughs> ก็มันชื้นดี
เออเออเออ
ให้ผมเดาก็คือหน้าฝนโอเคนะครับคลิปนี้แวะเอามาฝากให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับความขยันของครูจ้ำก็แล้วกันนะครับต้องใช้ชื่อคลิปนี้เลยนะครับความขยันของครูจ้ำมาดูกันนะครับปวดทาบกัน นี่ครับคนเดียวนะครับเนี่ยทำคนเดียวเนี่ยล่มอันหนึ่งแล้วดูครับเนี่ย เป็นตับ นะครับนี่เขาเรียกว่าความขยันนะครับความขยันความอดทนนะครับในการทำบอนไซขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจมันก็ไม่เป็นทรงไม้นะครับผมพูดกันตรงๆนะครับไม้ก็
ใช่เลยใช่เลย
ไม่ได้เป็นไปตามความที่เราต้องการ มันต้องหมั่นดูหมั่นตัดหมั่นแต่ง
อืม ใช่
ต้นไม้ต้นไหนเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับก็นะครับกิจวัตรประจำวันของครูจ้ำนะครับแวะมาให้เพื่อนๆดูสักคลิปหนึ่งเป็นน่าจะเป็น EP 2 เมื่อก่อนผมเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้ว นะครับเกี่ยวกับวันๆครูจ้ำทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมอีกคลิปหนึ่ง นะครับหรือจะทำเป็น EP 2 ก็ได้นะ วันๆครูจ้ำทำอะไรบ้างเป็น EP 2 มาให้กับเพื่อนๆได้ชม โอเคคลิปนี้สั้นๆเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับผมกับครูจ้ำวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมและกด ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ